ไฟฟ้า อี วี จากจีนเติบโตต่อเนื่องในประเทศไทย แล้วธุรกิจยานยนต์ในประเทศไทยมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเกิดใหม่บ้าง หากใครสังเกตในช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ปีหลังมานี้นะครับ จะเห็นได้ว่าถนนในประเทศไทยเริ่มมีรถยนต์จากแบรนด์จีนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ขุมพลัง ปลั๊กอินไฮบริด หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้า และก็มีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆ และนอกจากในประเทศไทยนะครับ จะมีปรากฏการณ์รถยนต์จีนเต็มท้องถนนแล้ว อีกหนึ่งปรากฏการณ์เด่นนะครับ นั่นก็คือการหั่นราคาออกสื่อ ซึ่งก็มีแบรนด์ยานยนต์หลายแบรนด์นะครับ ที่มีการประกาศลดราคารวมถึงจัดแคมเปญออกสื่ออย่างโจ่งแจ้ง ทั้งรถยุโรป รถญี่ปุ่น หรือว่ารถจีนเอง ซึ่งทุกค่ายทุกแบรนด์ครับ ก็แย่งพื้นที่ให้รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ตัวเองอยู่เต็มถนนในประเทศไทยมากขึ้น โดยการมาของรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์พลังงานใหม่จากจีนครั้งนี้นะครับก็มีทั้งคนที่ได้ผลประโยชน์และเสียผลประโยชน์ รวมถึงมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และมีบางค่ายบางแบรนด์นะครับ ลงทุนตั้งโรงงานในประเทศไทย เซ็น เอ็ม โอ ยู กับประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็มีในส่วนของเงินสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าตามมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า โดยต้องแลกกับการผลิตชดเชย และใช้ชิ้นส่วนจากประเทศไทยมากขึ้น และพักหลังมานี้นะครับ เราก็เริ่มเห็นหลายๆธุรกิจนะครับที่มีการเกาะกระแสของ อี วี จีนเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจผลิตชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อป้อนเข้าสู่ระบบการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ของแบรนด์จีนที่ขึ้นลายผลิตในประเทศไทยนะครับ เพราะว่ามีการบังคับใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ มอเตอร์ ระบบ บี เอ็ม เอส อินเวอร์เตอร์ และคอมเพรสเซอร์ ซึ่งบางโรงงานนะครับ เคลมการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องนี้นะครับก็มีบางค่ายของจีนเสียผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน อย่างบางแบรนด์นะครับ สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตชิ้นส่วนต่างๆในประเทศจีนได้ รวมถึงควบคุมราคาได้ด้วย ทำให้ได้ส่วนแบ่งทางการตลาด และทำราคาได้ดีกว่าคู่แข่ง แต่พอมาเมืองไทยนะครับ กลับควบคุมราคาไม่ได้เหมือนอยู่ที่จีน บางรุ่นที่ว่าจะเปิดตัวในประเทศไทย ก็มีการปรับแผนใหม่ เพราะว่าคนไทยนะครับ ก็มักจะเปรียบเทียบเรื่องของราคาในประเทศไทยกับประเทศจีนเช่นเดียวกัน ซึ่งถึงแม้ล็อตแรกนะครับจะเป็นการนำเข้าจากประเทศจีน แต่ถ้าหากผลิตชดใช้นะครับ ก็ต้องทำการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทย ซึ่งควบคุมราคาลำบาก โอกาสต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของดีลเลอร์และศูนย์บริการหลังการขาย ซึ่งก็จะเห็นว่ารถยนต์หลายๆแบรนด์นะครับ โดยเฉพาะแบรนด์จีน มีการขยายศูนย์บริการรวมถึงโชว์รูม เพื่อรองรับฐานลูกค้าใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโชว์รูมใหม่ หรือว่าการปรับโชว์รูมเก่าที่กำลังจะหมดสัญญาหรือกำลังจะเลิกกิจการ แล้วเปลี่ยนแบรนด์ใหม่ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ แต่ละโชว์รูมก็ต้องลงทุนพอสมควรเลยทีเดียว และตอนนี้นะครับ แบรนด์จีนหลายๆแบรนด์ก็ยังคงเร่งขยายโชว์รูมอยู่เพื่อให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ผลพลอยได้ต่อมานะครับ นั่นก็คือธุรกิจการซ่อมบำรุงหรือแม้กระทั่งการหาอะไหล่โดยเฉพาะอู่นอก ซึ่งก็เข้าใจนะครับว่ารถยนต์ใหม่แบรนด์จีนทุกแบรนด์มีการรับประกันคุณภาพตัวรถ แต่เมื่อรถเกิดปัญหามา โดยเฉพาะรุ่นยอดนิยมหรือว่ารุ่นที่ขายดีนะครับ ก็มักจะสต็อกอะไหล่ไม่เพียงพอ เมื่อมีแจ็คพอตรถยนต์รุ่นนั้นๆ เกิดความเสียหายพร้อมๆกัน บางคนอยากใช้รถไม่อยากรอนะครับ ก็เลือกที่จะใช้บริการอู่นอก ที่อาจจะมีการจัดการได้รวดเร็วกว่า รวมถึงแบรนด์บางแบรนด์นะครับที่เกิดปัญหาและกึ่งลอยแพหรืออาจจะลอยแพคนไทยไปแล้ว อู่นอกนะครับก็ยังมีความสามารถในการหาอะไหล่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนั้นๆ เพื่อมาซ่อมให้กับลูกค้าคนไทยได้รวมถึงปัจจุบันนะครับก็มีตัวแทนในประเทศไทยที่เฟ้นหารถยนต์มือสองสภาพดีจากจีน เพื่อถอดอะไหล่และนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยกันแล้วสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่เปิดตัวในประเทศจีนมาระยะหนึ่งนะครับโดยราคาอะไหล่เหล่านี้นะครับบวกกำไรแล้วยังประหยัดกว่าอะไหล่ใหม่จากศูนย์แต่ยังคงมีสภาพดี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ยิ่งถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ หลายๆคันก็คงจะหมด warranty หรือว่าหมดการประกันคุณภาพตัวรถไปแล้ว เพราะว่าไม่เกิน ด้วยความที่ค่าไฟยังถูกอยู่นะครับ เห็นหลายๆคันวิ่งทะลุ สองแสน กิโลเมตร แล้วยังชิวๆอยู่เลย ส่วนอีกหนึ่งธุรกิจนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นเรื่องของชุดแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ body part ช่วงล่างหรืออื่นๆ ในส่วนนี้นะครับก็เห็นหลายๆเจ้าเกาะล้อเกาะกระแสไปกับ อี วี จีนด้วยเช่นกัน ยิ่งถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมนะครับชุดแต่งต่างๆ ก็จะยิ่งขายดีเข้าไปด้วย ส่วนธุรกิจกลุ่มอื่นที่อิงกระแสเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า และอาจจะมีน้อยในประเทศไทยอยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการรีไซเคิลแบตเตอรี่ โดยที่เราค้นหาอยู่ตอนนี้นะครับ มีเพียงไม่กี่บริษัทเท่านั้นที่รับรีไซเคิลแบตเตอรี่ในประเทศไทย รวมถึงการซ่อมแบตเตอรี่ในประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็มีเพียงเจ้าใหญ่อย่าง ซี เอ ที แอล ที่มาเปิดบริการหนิงเซอร์วิส ซึ่งเป็นการซ่อมแบตเตอรี่ในประเทศไทย โดยเป็นสาขาแรกนอกประเทศจีน โดยมีทั้งการตรวจสอบซ่อมบำรุงและรีไซเคิลแบตเตอรี่ผ่านศูนย์บริการโดยตรง ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับที่ใช้แบตเตอรี่ของ ซี เอ ที แอล ก็มีอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ aion อย่าง aion Y Plus รวมไปถึง aion V ฝั่งของ mg นะครับก็มีตั้งแต่ เอ็ม จี โฟร์ เอ็ม จี เอส ไฟว์ ไปจนถึง mg im6 รถยนต์แบรนด์ deepal ทุกรุ่น รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Jaecoo อย่าง Jaecoo หก รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Avatr ทั้งรุ่นปัจจุบันและในอนาคต รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Zeekr รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Tesla รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Neta ทุกรุ่น รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Xpeng และรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Honda ก็เป็นอีกหนึ่งความอุ่นใจนะครับสำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า แล้วกลัวว่าแบตเตอรี่จะเสื่อมในอนาคต ซึ่งนอกจาก ซี เอ ที แอล นะครับก็ยังมีบริษัทอื่นๆที่รับรีไซเคิลแบตเตอรี่อีก ธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งเรื่องของ อี วี Station หรือว่าสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เป็นอะไรที่พัฒนาเร็วมากๆเลยนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ชาร์จ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลวัตต์ก็ถือว่าแรงแล้วสำหรับการชาร์จ ดี ซี หรือว่าการชาร์จกระแสตรงนะครับ แต่ปัจจุบันในประเทศไทยนะครับ ชาร์จ ดี ซี แรงสุดส่งกำลังไฟถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เลยทีเดียว หรืออาจจะมีมากกว่านี้นะครับ ซึ่ง กำลังไฟ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เนี่ยเป็นของค่าย อี วี วัน Station หรือจะเป็น Tesla Supercharger นะครับ ตอนนี้ก็มีสถานีชาร์จ Tesla Supercharge วี โฟร์ ในประเทศไทยหลาย ๆ แห่งแล้ว สามารถส่งกำลังไฟได้สูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลวัตต์ แต่รถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla นะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังรองรับกำลังไฟที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อยู่นะครับ และคงยังไม่มีรถบรรทุกรุ่นไหนในประเทศไทยที่มาชาร์จในระดับ หนึ่งจุดสอง เมกะวัตต์กับสถานีชาร์จ Tesla วี โฟร์ แต่การลงทุนสำหรับสถานีชาร์จในระดับ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลวัตต์นี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะอยู่ได้นานหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ตอนนี้ก็เริ่มไประดับเมกะวัตต์กันแล้ว และไม่แน่ใจว่าสถานีชาร์จในระดับพันกิโลวัตต์หรือว่าระดับเมกะวัตต์นะครับ อาจจะมาในประเทศไทยและขยายตัวเป็นวงกว้างเร็วๆนี้ด้วยหรือไม่ ซึ่งแต่ละสถานีนะครับก็มีราคาค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน กว่าจะทำการคืนทุนและเปลี่ยนสถานีชาร์จใหม่นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาและเชื่อว่าสิ่งที่มากับสถานีชาร์จนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Community Mall ริมถนนที่อาจจะมีอาหารการกินรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกระหว่างรอชาร์จรถ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการละลายเงินในช่วงรอชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และอีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือธุรกิจเซียงกงรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าสำหรับเซียงกงรถยนต์ไฟฟ้า อี วี มีที่ไหนบ้าง ถ้าใครทราบนะครับก็เข้ามาบอกกันได้หรือว่าเข้ามาแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับนี่นะครับก็เป็นสรุปการเกาะล้อหรือว่าเกาะกระแสของการมาสำหรับรถยนต์พลังงานใหม่หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี โดยเฉพาะแบรนด์จีน แน่นอนครับว่าอาจจะมีคนเสียผลประโยชน์ แต่ก็มีคนได้ผลประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกัน และก็อาจจะมีคนหาผลประโยชน์นอกเหนือจากที่เราเกริ่นเอาไว้อีกหลากหลายช่องทางทำกิน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed. Change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. We're on the NEOTECH Thailand.